ย ช่วงนี้ก็บ่ได้ลงคลิปลงบ่สั่งมิดซอยม้อย จอยจัด บ่มีคลิปลงปาดพี่ปาน้องเบิ่งเลย ติดเวียกติดงานพี่น้องเอ้ยยุ่งยากหลาย ยุ่งยากนำเฮือนนำซานเนาะ ข้าวก็สุก ข้าวก็สุกแต่ว่ายัง คนยังมาบ่ครบเนาะ ก็เลยบ่ได้เกี่ยวพี่น้อง กะว่าวันอาทิตย์ วันอาทิตย์ก็สิได้ลงเกี่ยวนะ ว่ามันมีสามไร่เนาะ สามสี่ไร่ สามสี่ไร่มันก็สุกหลาย ถ้าปลาโดดมันเข้าล้มมันก็สิแม่นว่าสิเกี่ยวบ่ได้พี่น้องเอ้ย ถือว่าข้าวเสียหาย บรรยากาศค่อยค่ำ ทีนี้บ่าย บ่ายเนาะ อยู่บ้านอยู่เฮือน เปิดร้านซ่อมคือเก่าพี่น้องเอ้ย บรรยากาศมื้อนี้ก็เงียบเหงา ลูกค้าก็บ่เข้าร้านเข้าหยัง หาเงินช่วงนี้ก็ยากหลาย หาเงินยากพี่น้อง ตั้งแต่ออกพรรษาบ้านก็เงียบ เงียบหลาย เอ้ย ข้าวก็สุกเต็มทุ่งเลยพี่น้อง กะวันอาทิตย์ก็สิได้เกี่ยวล่ะ ทางพี่ก็เหลืองหมดล่ะ ข้าวเหลืองหมดล่ะ คนเกี่ยวก็มีแต่สามคนเนาะ มีแต่สามคนอ้อยต้อยเกี่ยวข้าว สามสี่คน บรรยากาศ ยามบ่ายๆ ช่วงนี้ก็เงียบแท้ๆ ลูกค้าบ่เข้าร้านเข้าบ่ซัง ฮะพาพี่น้องเลาะเบิ่งข้าวเบิ่งน้ำกับพี่น้อง ว่าสุกหลายส่ำใดเนาะอาทักทายสบายดียี่สิบแปดคนที่เข้ามารับชมไลฟ์เนาะ ช่วงนี้ก็บ่มีคลิปมีหยังปาดพี่ปาดน้องเบิ่งนะ เบิ่งเข้าทางหน้าสิล้มหมดแล้วพี่น้องเอ้ย สามสี่ไร่เพราะว่าใส่ข้าวแนวเดียวเนาะ ใส่ข้าวแนวเดียวมันก็เลยสุกแล้วสุกพร้อมกัน ถ้าเกี่ยวบ่ทันก็เสียหาย โอ้เจ้าคุณก็เหลืองหมดแล้ว กะวันอาทิตย์พี่น้อง วันอาทิตย์ก็สิได้เกี่ยว ฝนมามื้อนั้นก็ลมหลายเติบทั้งฝนทั้งลม สุกแล้วข้าว ทุ่งข้าวเหลืองสีทอง ปีนี้ข้าวก็บ่เป็นเม็ดเป็นหน่วยบ่เต็มเม็ดเต็มหน่วย มันฝนหลาย ส่วนทางหน้าที่ทุกอ่าพี่น้องเห็นนั่นก็ มันบ่มีฮอดหมากพี่น้อง เพราะว่ามันฝนตกหลายแล้วมันข้าวมันบ่บ่ออกหมาก ข้าวเป็นบัว มีสามสี่ไร่เสียหายบ่ได้ข้าว ภาพบรรยากาศยามบ่ายพี่น้อง ภาพบรรยากาศยามบ่าย ลูกค้าก็บ่เข้าร้านเขาจ้ะ ตั้งแต่ออกแล้วออกพรรษาเลย บ่มีลูกค้าเข้าร้านเข้าอะนะ เอ้ย วันอาทิตย์เกี่ยวข้าวพี่น้อง ผู้ใดว่างผู้ใดอยู่ไกลก็มาซอยเด้อพี่น้องเอ้ย มาซอยเกี่ยวข้าวบ่ค่ำเลย หาก็สิประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อช่วงนี้ก็สิบ่ค่อยมีคลิปเนาะ เสียงรถขนาดเลย เฮือน Bao Khammouane-อยู่ติดหน้าถนน ติดหน้าทาง รถบรรทุกผ่านไปผ่านมา เสียงสีนองจักหน่อยพี่น้อง อ่ะก็ขอขอบคุญขอบคุณเนาะ หมดทุกคนหมดทุกท่าน สำหรับพี่ๆน้องๆที่เป็นกำลังจิตกำลังใจตลอดมา เอ่อ ช่วงนี้ก็บ่มีค่อยคลิปบ่มีคลิป ลงเป็นปกติพี่น้องเอ้ย ขอขอขอบคุญขอบคุณหมดทุกคู่ทุกคนเนาะ ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยเอาบ๊ายบายทุกคน